แล้วปลาร้าสับ song yey ได้อจ้ะนะคะ แซ่บ ขนาดเลยจ้ะ เห็นบ่เรียบแล้วเรียบร้อย นี่แหละที่ยายบอกแล้วมีอย่างนี้ แต่มีน้ำมะขามน้ำ น้ำมะขามนี่ ยายไปต้ม ธรรมดายายจะเอาเนื้อใส่น้ำสับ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 แต่ตอนนี้บ่ได้ใส่ บาดนี้ก็ บ่ถึงอาทิตย์ดอกค่ะนี่หมด หลานมากิน หลานผู้ชายนะมากิน อืมข้าวเดียวก็หมดจ้ะ หน้าตาเป็นยังไงถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ได้ด้วยจ้า จะได้มีกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เด้อจ้าหวัดดีค่ะ